การจอดรถกลางแดดไว้เป็นเวลานานๆ จะทำให้ภายในตัวรถร้อนระอุ โดยเฉพาะประเทศไทยนะคะ บอกได้เลยว่าเดือดสุดๆ หญิงหญิงเลยจะนำวิธีลดความร้อนภายในตัวรถมาฝากกันค่ะ แม้ฟิล์มรถเราจะกันความร้อนได้ แต่ไม่สามารถกันแดดเมืองไทยได้แน่ ๆ ค่ะ การใช้ม่านกันความร้อนจึงเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดความร้อนลงได้ระดับหนึ่งค่ะ วิธีต่อมาคือเปิดหน้าต่างระบายความร้อนค่ะ การปิดหน้าต่างไว้จะทำให้ความร้อนอบอวลอยู่ภายในรถ การเปิดหน้าต่างก่อนขึ้นรถเนี่ยจะช่วยลดความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ อีกวิธีคือการสตาร์ทเครื่องเพื่อให้แอร์ภายในตัวรถทำงาน ก่อนที่เราจะเข้าไปภายในตัวรถค่ะ ซึ่ง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road คันนี้นะคะ สามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทเพื่อให้รถทำงานก่อนเราขึ้นรถได้อีกด้วยค่ะ และภายในตัวรถยังมีเบาะเทคโนโลยี Coolmax ช่วยเก็บความเย็นไม่ให้เบาะร้อนจนเกินไปด้วยนะคะ ตอนนี้หญิงหญิงพร้อมจะเดินทางต่อแล้ว เราไปกันต่อได้เลยค่ะ